สวัสดีจากช่อง MindPowerSpace ค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการรับมือกับการขอโทษปลอมๆและไม่จริงใจ เรื่องนี้อยู่ในชุดสื่อสารอย่างรู้ทัน ซึ่งเรามีเครื่องมือให้คุณใช้รับมือกับคำพูดร้ายๆ กับคนร้ายๆ เพื่อรักษา Self-Esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเอง รวมถึงความมั่นใจและความนับถือตัวเองค่ะ ต่อไปนี้เป็นวิธีรับมือกับคำขอโทษแย่ๆ ด้วยการกำหนดขอบเขตและการสื่อสารตรงไปตรงมาแบบฉลาดทางอารมณ์ พร้อมกับเตือนให้คนคนนั้นรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของพวกเขานะคะ ข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากคุณเจฟเฟอร์สัน ฟิชเชอร์ สามารถติดตามเขาได้ที่ Instagram นะคะ เริ่มต้นจากการรับมือกับการขอโทษที่ไม่ใส่ใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น เมื่อมีคนพูดว่า ฉันขอโทษที่คุณรู้สึกแบบนั้น ผมขอโทษที่คุณรู้สึกแบบนั้น มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังขอโทษสำหรับความรู้สึกของคุณ มากกว่าขอโทษจากการกระทำของพวกเขานะคะ ความจริงก็คือคุณต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้ว และพวกเขาก็ควรรับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขาเองเช่นกัน และคราวหน้า ถ้ามีใครมาขอโทษแบบไม่ใส่ใจความรู้สึกของคนแบบนี้นะคะ ให้ยืนยันว่า อย่าขอโทษสำหรับความรู้สึกของฉัน แต่ให้ขอโทษสำหรับสิ่งที่คุณทำ ต่อไปนะคะ การขอโทษที่ไม่เหมือนการขอโทษ เมื่อมีคนพูดว่า ฉันขอโทษถ้าคุณรู้สึกขุ่นเคือง ขอโทษนะ ถ้าทำให้เสียใจ การขอโทษประเภทนี้แสดงว่าผู้พูดไม่รับรู้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญก็คือต้องให้พวกเขาขอโทษสำหรับสิ่งที่พวกเขากระทำลงไป ซึ่งมันเป็นสาเหตุ ไม่ใช่ขอโทษปฏิกิริยาของคุณ ซึ่งเป็นแค่ผลลัพธ์ที่ตามมา เพราะคนที่เฮลตี้ คนที่ขอโทษจริงๆ ก็จะพูดว่า ขอโทษที่ผมทำให้คุณเสียใจ ขอโทษที่ฉันทำให้คุณเสียใจ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องเจอกับคำขอโทษที่ไม่เหมือนคำขอโทษ ให้ยืนยันสิ่งที่คุณคิดอย่างชัดเจนนะคะ แต่ไม่รุนแรง โดยพูดว่า อย่าขอโทษสำหรับปฏิกิริยาของฉัน แต่คุณควรขอโทษสำหรับคำพูดของคุณ และข้อ 3 คำขอโทษที่เป็นข้อแก้ตัว เมื่อมีคนพูดขอโทษ แต่กลับมีคำแก้ตัวมาด้วย อย่างเช่น ฉันขอโทษ แต่ช่วงนี้ฉันเครียดมากเลย แม้ว่าความเครียดอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรม แต่ก็ไม่ควรเป็นข้อแก้ตัวของการกระทำแย่ๆนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องให้พวกเขารับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ไม่ใช่ความผิดของสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณต้องเจอกับคำขอโทษที่เป็นข้อแก้ตัว ให้ยืนยันตัวเองโดยพูดว่า คุณไม่ต้องขอโทษสำหรับความเครียดของคุณ แต่คุณต้องขอโทษสำหรับสิ่งที่คุณทำกับฉัน โดยสรุปนะคะ การจัดการกับคำขอโทษแย่ๆนั้น คุณควรมีการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่มีความฉลาดทางอารมณ์นะคะ และคุณสมควรได้รับคำขอโทษที่จริงใจ จากคำพูดหรือจากการกระทำของพวกเขาที่ส่งผลกระทบต่อคุณ อย่ากลัวที่จะกำหนดขอบเขตด้วยการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะ และเตือนให้คนคนนั้นรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของพวกเขาด้วย ช่อง MindPowerSpace จะอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนคุณบนเส้นทางแห่งการเสริมพลังและการรู้เท่าทัน หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับเนื้อหาที่เสริมพลังในตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ